สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางปทุมทิวากร เป็นสมาชิกคริสตจักรของห้วยห้อม วันนี้ข้าพเจ้าจะมาเป็นพยานชีวิต ของของครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นครอบครัวที่ยากจน คือข้าพเจ้าเอาสามีที่เป็นเด็กกำพร้า คือว่า ไปอยู่กับ คนอื่น แล้วไม่มีบ้านเนาะ <coughs> แล้วก็พ่อแม่ก็ไม่มี เลยข้าพเจ้าตัดสินใจแต่งงานกัน เพื่อว่าถึงแม้จะไม่มีอะไร แต่ว่าเราจะเป็น ครอบครัวที่รักพระเจ้าและพึ่งพระเจ้า ต่อมา ก็ข้าพเจ้ามีลูกสี่คน เหตุการณ์ที่จะเป็นพยานคือ คือลูก คนที่สี่เพิ่งเกิดมาได้สองอาทิตย์ วันนั้น ไฟดับ เลยข้าพเจ้าไปซื้อเทียนไขเพื่อจะมาอ่านใบปลิวใบปลิว เสร็จแล้วก็ข้าพเจ้าจะนอน แต่ว่าข้าพเจ้าจุดเทียนไขไว้บนหัว แล้วก็เอารองรับด้วยใบ พลาสติก แก้วพลาสติก ตอนอ่านหยิบใบปลิวขึ้นมาอ่านเสร็จ แล้วก็เผลอก็หลับไป ก็ลืม ลืมดับไฟ เลยเทียนไขนั้นก็คือว่า ก็หมด แล้วก็ ไหม้แก้วพลาสติกนั้น ตอนที่หลับ ที่ไม่รู้อะไรเลย หลับ เทียนไขก็หมด แล้วก็ไฟก็ไหม้ แก้วพลาสติกนั้น แล้วก็ ไฟก็ไหม้ที่นอนด้วยไหม้ มุ้งเลยเหมือนกับข้าพเจ้า คนมันปลุกว่าตึงๆเลยข้าพเจ้า ตื่นขึ้นมาเห็นไฟไหม้ใหญ่มากเลย เลยข้าพเจ้าร้อง อย่างตกใจเสียดังมากครั้งเดียวเนี่ยร้องที่สองแล้วไม่ดังแล้วเพราะว่าตกใจ แล้วก็ร้องให้คนมาช่วย แต่ว่าสามีก็อยู่ที่ ห้องครัวก็เขาได้ยินเสียงดังครั้งเดียวก็เขาก็รีบ มาช่วย ตอนที่มาช่วยเขาเพราะว่าเขารีบเลยเขาหัว ถูกใส่ต้นเสาแล้วก็หัวแตก แต่เขาไม่สนใจเขาก็รีบมาช่วยข้าพเจ้าที่ที่นอน ตอนนั้นที่นอนก็นอนกับลูกสองคนกับข้าพเจ้า แต่ว่าดูลูกแล้วไม่เห็นเป็นอะไร แล้วก็ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้า ปกป้องข้าพเจ้าเนาะแล้วก็นึกถึงพระคัมภีร์ ที่สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อหนึ่ง นึกได้เลยว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพียงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยากยามยากลำบาก เลยข้าพเจ้านึกถึงข้าพพระคัมภีร์ตอนนี้เสร็จ เลยก็ว่าพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์เลยข้าพเจ้า จะอยู่เฉยๆและจะไม่บอกคนอื่นข้าพเจ้าอดไม่ได้เลยข้าพเจ้าไปที่โบสถ์เช้าแล้วก็พระเจ้าเป็นพยานให้คนอื่นบอกว่าเมื่อคืนนี้ คือ มีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แล้วก็พระเจ้าคือว่าเลยข้าพเจ้าว่า จะไม่ขอบคุณพระเจ้านี้ไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ปกป้องเราในยามที่เราไม่รู้ตัวว่าเราจะเป็นอะไรแต่พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองเราเสมอ ข้าพเจ้าเนี่ยอยากให้เราทุกคนเป็นคริสเตียนนะที่วางใจในพระเจ้า ให้ให้เราวางใจและให้เรารักพระเจ้าแล้วก็ รักพระเจ้ามากๆ ข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ